ครับในโครงการบทเพลงชูใจนะครับ ก็เป็นเพลงที่สื่อความรักเนาะสู่ครอบครัวนะฮะทั้งพ่อกับลูกแม่กับลูก
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนกับเพื่อนนะครับ ที่รวมๆกันอยู่ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินในบทเพลงชูใจทั้งหมดนะครับ คุณแอนสิเรียมก็เพิ่งได้ร้องเพลงคราวนี้แหละร้อง
<laughs> แอนร้องแอนร้องอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอีกอีก
น้องนนนี่นะครับ
<laughs> อีกร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น inner ค่ะ
พี่แอนทำได้ดีครับแล้วก็
<laughs> อันนี้ก็ให้ให้น้องโนนี่ได้มีโอกาสเป็นเอ่อได้ได้ร้องเป็นครั้งแรกนะใน
ฮะฮะ
ค่ะ
นะที่แบบเป็นบทเพลงที่พี่บอมแต่งให้
ใช่ ก็พี่บอมแต่งให้เพื่อเป็นสำหรับโครงการชูใจ
ครับ
ชูใจค่ะ
นะคะ
ทำได้ดีมากๆที่สุดก็คือพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มพี่แมวก็
อุ้ยขอบคุณครับ
ร้องในคำสอนของพ่อ
ครับ
ค่ะ
ในท่าน
ใน
พี่ปั่นด้วยค่ะ
พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เราเป็นแฟนเพลงมายาวนานนะพี่แมวพี่ปั่นพี่แอนพี่น้อยจันนีอูนางกูลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพี่ป๊อตด้วยฮะ
ก่อนนั้น พี่ป๊อตวันนี้พี่ป๊อตไม่ได้มามีคุณธนชัยอุชินครับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับข้างๆผมนั่นคือน้องเพลงนั่นเองนะครับร้องเพลงกับอของพี่น้อยจันทนีนะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของแม่กับลูก และการสื่อสัมพันธ์ของครอบครัวที่คุณพ่อเป็นนักดนตรีคุณแม่เป็นนักดนตรีคุณลูกก็เป็นผลิตผลออกมาก็เป็นทั้งครูสอนดนตรีด้วยและเป็นศิลปินด้วยนะครับคือครอบครัวคุณการนะครับน้องโซโล่นะครับคุณแม่เมย์และก็พ่อเอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ทั้งหมดมี แปด บทเพลงด้วยกันนะคะ ก็พี่ๆสื่อมวลชนก็สามารถที่จะแบบว่านี่ได้เลยนะคะ สแกนได้เลยทางนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เปิด เพราะเราทำเป็นเอ่อมิวสิกวิดีโอไว้ด้วยนะคะก็
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากฝากด้วยนะคะสำหรับ
เดี๋ยวเวเวทีใหญ่เราจะจัดขึ้นที่ Impact นะฮะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ายังไงบัตรก็เต็มเพราะแฟนคลับสี่เหลี่ยมเยอะขนาดนั้นนะ
หมายถึงว่ากองกองกับพื้นเต็มเลยใช่ไหมครับ
พี่ พี่มายังไงเนี่ยหนูกำลังพูดเป็นเรื่องเป็นราว
เห็นแกเก่งแต่เช้าแล้ว
ไม่ใช่นี่ไงก็คุณก็บอกว่าสามารถแบบว่าสแกนได้ก็จะได้แบบได้ได้พบทั้งแปดบทเพลงนะคะก็ซึ่งเป็นล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงที่เรียกได้ว่าแบบชูใจให้กับพวกเราทุกคนในครอบครัวนะคะของแอนก็กับน้องนนนี่ก็ชื่อเพลงภูมิคุ้มกันนะ
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
คะ
สังคมเปลี่ยนไปอะไรก็สั่นคลอนสิ่งที่ต้องเหนียวแน่นคือครอบครัวครับ ที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นโครงการ กองทุนพัฒนาสื่อนะครับ สื่อปลอดภัยนะครับ โดยที่มอบหมายให้ผมนะครับรับหน้าที่เป็น แต่งเพลงเขียนเพลงแล้วก็ ผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากเพื่อนๆพี่ๆศิลปินนะครับที่มากความสามารถนะครับ จริงๆแล้วเราเป็นการทำงานร่วมกันของพวกเราทั้งหมดนั่นแหละ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่ให้พี่บอมร้องอะคะ
โดย พี่บอมพี่บอมส่งไปให้ทีมที่บอมสร้างขึ้นร้องแล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดพอพวกเรารวมกันหลายๆคนก็ได้บทเพลงหลากหลายรสชาติแบบนี้ แล้วต้องยอมรับว่าศิลปินของเราทั้งหมดนั้นก็มีความสำคัญในครอบครัวที่มันหลายมิติ
อ่า
ก็เป็นเป็นมิติในเชิงบวกนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วครับสำหรับทั้งหมดบทเพลงในเพลงชูใจครับ
ดาวน์โหลดได้เลยค่ะใช่ค่ะ
สแกนแล้วดาวน์โหลดได้เลยครับ
เรียกว่าได้ฟังแล้วเราจะแฟนๆได้รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแอนมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนกันอย่างเพลงที่ของน้องโนนี่กับแอนก็จะเป็นเพลงภูมิคุ้มกันที่เหมือนสื่อระหว่างเอ่อแม่ลูกนะคะก็ออกจะเป็นออกเป็นแนวสนุกสนุกนะคะส่วนของบางบางเพลงของ
อ่าของพี่น้อยเป็นยังไงบ้างครับ
ของพี่น้อยก็จะค่อนข้างที่ฟังแล้วแบบมันซาบซึ้งกินใจ
ก็เพลงเพลงหนึ่งเดียวก็คือแต่งตอนที่ลูกเริ่มเป็นวัยรุ่นนะคะแล้ว
หลายอารมณ์
ค่ะ
ก็เริ่มแบบต่างไปจากเดิมก็เลยอยากจะแต่งเพลงนี้ให้เป็นเครื่องเตือนใจทุกครอบครัวว่าให้ช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ในครอบครัว
อืม
ให้เข้าใจกันนะคะ
ผมผมผมชอบทางฝั่งนี้ฮะทางฝั่งครอบครัวดนตรีเนี้ยผมอยากจะฟังไอเดียครับ
ค่ะ
จริงๆเพลงที่พี่บอมแต่งให้เนี่ยอ่าก็จะสื่อถึงความเข้าใจความรักความเข้าใจในในครอบครัวอย่างที่หนูบอกไปตอนตอนที่เล่นเสร็จอะนะคะว่าเอ่อบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีผลผลิตหรือว่ามีลูกออกมาแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังอย่างอย่างบางครอบครัวอาจจะตั้งใจอยากให้ลูกเอ่อเดินทางไปในเส้นทางสายที่พ่อแม่เขาทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูคิดว่าเอ่อการที่เรารักลูกหรือว่าลูกรักพ่อแม่ในแบบที่เขาเป็นความเข้าใจกันว่าเออแต่ละคนมนุษย์แต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ทำความเข้าใจกันในจุดนั้นอันเนี้ยคือจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็อบอุ่นมากที่สุดอะค่ะ
เชิญครับ
<laughs> เพลงของผมจริงๆแล้วเป็นเป็นความรู้สึกที่ เอ่อ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่อยากจะถ่ายทอดความรักให้ลูกนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงลูกอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นเพลงที่บอมเขาแต่งขึ้นมานะครับผมได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เพราะเราก็เองเป็นคนที่มีลูกนะครับ แล้วก็ เป็นเพลงที่คิดว่า เด็กแต่แต่สะท้อนเรื่องราวจริงๆก็คืออยากให้เด็กหรือที่คนที่เป็นลูกบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าเข้าใจพ่อแม่นะฮะแต่เชื่อว่าถ้าเขาฟังเพลงนี้แล้วเขารู้ว่า เขาเนี่ยเกิดมาจากความรักจริงๆ เนี่ยเขาคงนึกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีต่อเขายังไงแล้วก็รักเขาแค่ไหนนะครับ
อืมครับพี่
ครับผม
ในส่วนของผมเนี่ยจะเป็นเพลงที่ เอ่อเมื่อกี้เราบอกว่าลูกเข้าสู่วัยที่เป็นวัยรุ่น อันนี้นะเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะฮะ โดยเฉพาะครอบครัวผมเนี่ยลูกเป็นผู้ชายทั้งคู่เลย เวลาที่จะคุยกับพ่อเนี่ยมันเหมือนจะมีอะไรกั้นๆอยู่ ลูกผู้ชายอะนะมันจะมีอีโก้ตัวเล็กๆสอดแทรกอยู่ไม่อยากคุยกับพ่อไม่อยากปรึกษาพ่อไม่อยากจะอะไรแต่
ลูกผู้หญิงก็มี
มีใช่ไหมอืมอืม
มีไหมลูก
แชร์แชร์แชร์
ลูกผู้หญิงมีปัญหาเลยไหม ไม่มีปัญหาอะไรไหมลูกผู้หญิงอะเห็นเรียบร้อยดีนี่
พอ
อ๋อเหรอ
พอมาเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เราเหมือนกับว่าลูกผู้ชายอ่ะเฮ้ยคุยกัน
หยอกครับหยอก อืม
มีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันคุยกันแบบเพื่อนคุยกันแบบลูกผู้ชายที่คุยกันอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออสังคมทุกวันเนี้ยมันต้องการการสื่อสารที่ กระชับได้ใจความโดยเฉพาะวัยรุ่นทุกวันนี้เร็ว เขียนอะไรยาวๆพูดอะไรยาวๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ฟัง สั้นๆเลย
อืม
อยากเป็นคนดีไม่ต้องพยายามทำดี แค่รู้ตัวว่าทำไม่ดีก็ดีแล้ว เนี่ยพูดแค่เนี้ยอย่าไปบอกว่าลูกเอ้ยทำดีมันต้องอย่างนี้นะหนึ่งสองสาม
หลับเหรอคะเรียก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 มาฟัง
หลับ <laughs> เด็กไม่ฟังครับต้องบอกสั้นๆเลยรู้ตัวว่าทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็ดีเอง
อ่ะ
แค่นี้ครับ
ใช่ค่ะอย่างของเราเป็นเพลงภูมิคุ้มกันก็เป็นอะไรที่เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งบางครั้งบางเวลาเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้อยู่ดูแลหรือว่าพูดคุยมีเวลาคุยกับเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแบบเราก็สามารถที่จะแสดงออกทางทางทางความรู้สึกทางกายการกอดกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสื่อสารทางด้านของการสัมผัสแล้วก็ทำให้ลูกรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมีกันและกันอยู่ตลอดเวลาค่ะโครงการซีซั่นหนึ่งซีซั่นหนึ่งชูใจ
ขอบคุณครับ อย่างอย่างแรกเลยก็ผมมั่นใจว่าพวกเราทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับปรารถนาที่จะเห็น สังคมไทยนั้นมีความเหนียวแน่น แล้วก็มีคุณภาพตั้งแต่รากฐานนะคือทุกๆครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แล้วแต่ใน หลายๆสภาวะวิกฤตของทุกๆครอบครัว ผมก็ยังขอให้ความเหนียวแน่นความรักความผูกพันความเอื้ออาทรการให้โอกาสซึ่งกันและกันนั้นจงอยู่คู่ครอบครัวไทยทุกๆครัวเรือนนะครับ
ครับผม
อย่างนั้นครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็ฝากฝากทั้งแปดบทเพลงของพวกเราทุกคนด้วยนะคะก็ตั้งใจกันทำกันอย่างจริงใจมากๆเลยแล้วก็จริงจังด้วยนะคะก็ฝากแบบฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะในการดาวน์โหลดหรือว่าสแกนตรงนี้
อยาก อยากฟังน้องเพนพูดปิดลองให้น้องเพนปิดท้ายเราไหมพี่แมวลองดู
อ่ะ ได้ได้
เอาเอามา
ไหม
ได้น้องเพน
มามา
เพนมาลองปิดท้ายให้พี่ฟังหน่อยสิ
โอ้ยน้องเพนยังไม่ได้พูดเลย
ก็ ขอฝากโครงการชูใจด้วยนะคะ ทุกคนตั้งใจทำเพลงออกมามากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
นนนี่ครับเชิญครับ
แม่แย่งพูดหมดแล้ว
รักทุกคนนะคะ
อ้าว
ใช่ ค่ะยังไงก็ขอฝากเพลงทั้ง แปด เพลงนะคะ ของโครงการชูใจ Season หนึ่งด้วยนะคะ รับรองว่าเพราะทุกเพลงค่ะ
ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสื่อในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
มากครับ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ